การที่เด็กไม่ยอมรับประทานอาหารหรือว่าเบื่ออาหารเนี่ยมักเกิดได้จากหลายปัจจัยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเกิดจากพฤติกรรมของเด็ก การเลี้ยงดูของผู้ปกครอง การให้นมก่อนรับประทานอาหาร จึงทำให้เด็กเนี่ยอิ่มและไม่อยากรับประทานข้าวนะคะ รวมถึงรสชาติอาหารที่ไม่ถูกปากก็ล้วนแต่เป็นการสร้างพฤติกรรมการรับประทานอาหารยากให้แก่เด็ก ซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดอาการขาดวิตามินและแร่ธาตุตามมาได้ในที่สุด การขาดวิตามินและแร่ธาตุในบางกรณี เช่น การขาดธาตุเหล็กและสังกะสี ซึ่งเป็นกลุ่มแร่ธาตุที่มีผลต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาการทางสมองของเด็ก หากแพทย์ตรวจเลือดและพบว่ามีอาการซีด และระดับแร่ธาตุกลุ่มนี้ต่ำ ก็อาจมีการเสริมธาตุเหล็กและสังกะสีให้ในรูปแบบของยาในระยะเวลาหนึ่ง หรือในเด็กเล็กบางรายที่ไม่กินผักหรือผลไม้นะคะ หรือกลุ่มอาหารที่เป็นแหล่งวิตามินซีเลยเนี่ย ถ้าปล่อยไว้นานก็อาจจะมีอาการของการขาดวิตามินซี ซึ่งกรณีนี้นะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยก็เคยพบว่ามีกรณีที่เด็กเนี่ยขาดวิตามินซีมารักษา เมื่อแพทย์ให้วิตามินซีเสริมเข้าไป เด็กก็มีอาการดีขึ้นนะคะ แต่แนวทางที่ดีที่สุดก็คือการฝึกให้เด็กเนี่ยปรับเปลี่ยนวินัยการรับประทานอาหารให้หลากหลาย ไม่ซ้ำซากจำเจ ออกกำลังกายให้เหมาะสมวัย เหล่านี้เนี่ยก็เพียงพอต่อความต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมจากภายนอกแต่อย่างใดค่ะ ค่ะ เด็กอายุหลังหนึ่งขวบนะคะ จะสนใจการกินเนี่ยน้อยลง แล้วก็จะมีความกระตือรือร้นเรื่องกินเนี่ยลดลงไปด้วย เพราะว่าจะสนใจเกี่ยวกับ จะสนใจและเรียนรู้และทำกิจกรรมอื่นๆมากขึ้น ซึ่งก็จะต่างจากช่วงวัยทารกนะคะ ที่กินนมเนี่ยเป็นอาหารหลัก แต่ว่าธรรมชาติของเด็กอายุหนึ่งขวบปีแรกเนี่ยมักจะกินเก่ง และเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยกำลังเจริญเติบโต ในช่วงนี้เด็กจะมีอายุมาก จะมีน้ำหนักนะคะ เพิ่มขึ้นถึงสามเท่าตัว เช่น น้ำหนักแรกเกิดอาจจะอยู่ที่ประมาณสามกิโลกรัมนะคะ ก็จะเพิ่มเป็นเก้ากิโลกรัมนะคะ ก็จะจึงจึงมีความต้องการสารอาหารมากตามธรรมชาติ จะรู้สึกว่าหิวบ่อยกินเก่งนะคะ ดังนั้นปัญหาเด็กเบื่ออาหารเนี่ยก็มักจะเจอเมื่ออายุหนึ่งขวบไปแล้วแต่ถ้าหากว่าในกรณีที่เด็กเนี่ยได้รับอาหารน้อยกว่าปกติเป็นระยะเวลานาน ก็อาจจะกระทบต่อการเจริญเติบโตของเด็กได้ ดังนั้นการดูแลและป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็จะช่วยให้เด็กเนี่ยเติบโตได้สมวัยเต็มศักยภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งแนวทางการจัดการเมื่อเด็กเนี่ยเบื่ออาหาร ก็จะมีให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ลองไปเลือกปฏิบัติการสี่แนวทางนะคะ คือ หนึ่ง ไม่ให้นมเด็กมากเกินไป เพราะเมื่อเด็กเนี่ยอายุเกินหนึ่งปีนะคะ ก็ควรที่จะกินข้าวเป็นอาหารหลักวันละสามมื้อ ส่วนนมเนี่ยก็จะเป็นอาหารเสริมเท่านั้น ดังนั้นจึงควรที่จะลดปริมาณของนมลงเหลือวันละ สามถึงสี่ มื้อนะคะ ปริมาณนมที่เหมาะสมในช่วง หนึ่งถึงสาม ขวบก็คือ สิบหก ออนซ์ต่อวัน แล้วก็ควรที่จะให้นมเนี่ยหลังมื้ออาหาร แล้วก็ทิ้งช่วงห่างระหว่างมื้ออาหารเนี่ยอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง สอง ก็คืองดเว้นการรับประทานอาหารอื่นๆระหว่างมื้ออาหารนะคะ เช่นขนมหรือว่าของจุกจิกเป็นต้น เพื่อให้เด็กเนี่ยเกิดความหิวและสามารถรับประทานอาหารในมื้อถัดไปได้ดีมากยิ่งขึ้น สาม ก็คือสังเกตว่าเอ๊ะลูกเราชอบทานอาหารอะไร และก็จัดอาหารที่ลูกชอบเนี่ยมากที่สุดนะคะ อาจจะสับเปลี่ยนวัตถุดิบบางอย่าง อย่างเช่นอาจจะเลือกผักให้หลากหลาย โดยพยายาม ทำให้อาหารเนี่ยมีสีสันที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ สี่ ก็คือควรที่จะพาเด็กเนี่ยไปทำกิจกรรมกลางแจ้งที่ต้องออกแรง อย่างเช่นวิ่งเล่น ขี่จักรยาน เดินเล่นก่อนมื้ออาหาร ก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีความอยากอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ